อ่ะนะครับวันนี้ วันนี้นะครับวันว่างๆนะครับ นี่กับเจ้าไทยนะครับสองคนนะครับ มาเปลี่ยนตะกร้านะครับ ผมคิดหนักนะครับนี่ โอ้ อ่ะเดี๋ยวให้ดูนะครับ พี่ๆน้องๆนะครับนี่ อ่ะก่อนอื่นนะครับ สวัสดีครับนะครับ วันนี้วันอะไรวะไทย
วันศุกร์
วันนี้วันศุกร์ที่สิบห้านะครับ อ่าแป๊บๆก็จะสิ้น แป๊บๆก็จะสิ้นเดือนอีกแล้วนะครับ ตอนนี้ก็กลางเดือนนะครับ มา นี่ นี่นะครับ ตะกร้าเวฟร้อยสิบไอนะครับ แต่จะเปลี่ยนแต่ละทีหนึ่งนะครับ มันนี่นี่นะครับ มันไม่ได้ง่าย ๆนะครับนี่ อ่ะงานนี้นะครับ เราให้เจ้าของนะครับ เปลี่ยนเองนะครับ อ้าวถอดมา วันนี้ไม่ได้ทำงานใช่ไหม
ครับผม
เออเอา โอ้อันนี้ใบที่เท่าไหร่แล้วนี่ ว่าไงครับ
จ่ายค่าน้ำมันเครื่อง
จ่ายค่าน้ำมันเครื่องร้อยสามสิบบาทครับ ขอบคุณมากครับ อ่าแกะมานะครับ ไทยเราไม่ตัดก่อนนี่
ตัดตัวไหนครับ
ตัดตัดสายมันอ่ะไหนถอดตรงไหนไทยถอดนี้ก่อนไหม
อ่าใช่ต้องถอดตัวนี้ก่อน
ไทย เออเอออ่ะ โอ้นี่นะครับ เปลี่ยนตะกร้าแต่ละทีนะครับ ไม่ใช่ห้านาทีสิบนาทีนะครับ วันนั้นเปลี่ยนให้นะครับ ครึ่งชั่วโมงเลยนะครับนี่
เบอร์อะไรดี
เบอร์สิบสิ เออ
เราไหนดี
ทั้งถอดทั้งใส่เบอร์สิบปากใต้ข้างล่าง เออนี่นะครับ ไอ้ถอดก็พอแรงนะครับ เปลี่ยนตะกร้าไปใหม่ก็ต้องติดตั้งให้อีกนะครับนี่ โอ้ นี่นะครับ เดี๋ยวนี้นะครับเขาฮิตทรงนี้นะครับ ไทยเขาเรียกว่าทรงอะไร
ไม่รู้
เห็นเขาทำก็เลยทำตาม
ใช่ครับ
ไอ้ยะ ทำไมเขาเรียกว่าทรงอินโดอ่ะไทย แรกนี้เท่าไหร่นี่ฮัม
หกร้อยหกร้อยแปดสิบ
หกร้อยแปดสิบแบบบาง มีแบบหนาด้วย โอ้ อันนี้นะครับเป็นเอกลักษณ์เลยนะครับ นี่นะครับ โอ้ ไทยถอดนั้นไม่ถอดนี้ล่ะ โอ้ไม่ใช่เออใช่โอ้
ถอดถอดตัวนี้มันง่าย
หว่า
ใช่ครับของมันเลย เนี่ยจะกุ้งเหยียบน็อต
ไทยอ่ะไม่รู้ดิ ไทยเอากองไว้ดีๆ เออ โอ้ไทย เออ เออวันนี้ก็หลวมหมดเลยเนาะไทยเนาะ
ใช่ครับมันรวมหมดเลยตรงนี้ ไม่ได้ทำเลย
แน่ใจนะอ่าได้แล้วจับเลยเดี๋ยว เบอร์สิบ นี่นะครับ รถคันนี้นะครับ เดินทางไกลมาแล้วนะครับข้ามจังหวัดนะครับ ให้ไทยไกลแค่ไหนฮะวันนั้นไปไหน ฮะ
ไม่รู้ว่าไกลสุดก็เมืองแล้วไปเล่นเมือง
บุรีรัมย์นี่ ยังกล้าเข้าเมืองอีกเลยรถแบบนี้ <laughs> เอ๊ช่างบ้าบ้าบอๆที่ไหนเนาะใส่ให้นี่ อ่า
โอ้ง่ายจัง
อ่าถอดมา ปากใต้อ่ะไทย นี่ สองอัน โอ้เออไทยใส่อันเดียวเดี๋ยวเนาะ
ใช่
เออปากใต้สิบปากใต้สิบถอดออกมานั่นแหละสองอัน
มัน
เออจับบนจับล่าง
อย่างนั้นเลย
เออหาแบบนั้นแหละสองอัน เจอไหม แม่นแล้วเออ ไทยอย่าขันเข้าขันออก ให้เปลี่ยนเองนะครับอันนี้เออ อันนั้นขันเข้าดิเออ เออ นี่นะครับโอ้ไม่ธรรมดานะครับคันนี้ อืม คู่ปรับเจ้าทีนนะครับ ไทยนะครับ อ่า กลางคืนนะครับสว่างจ้านะครับนี่หลอดไฟพวกนี้นะครับไม่ธรรมดานะครับ ว่า กี่นาทีเมื่อกี้สิบกว่า ใช่ไหม โอ้ เบน มามานั่งเล่นนี้ นี่ ธรรมดานะครับเจ้าเบน โอ้สว่างดีเนาะ ไหนเราเปิดดูเมื่อกี้อีกดิ อืมอืม โห ไหนฝั่งนี้
ไปไหน
อ้าวไทยใส่เลย นี่นะครับต้องเจอหนุ่มไทยนะครับ นี่ ลูกปลัดสมปองนะครับเห็นจะเป็นอย่างนี้นะครับนี่ โอ้ ไม่รู้เขาตั้งด่านบ่อยนายเอ้ย อ้าว
ใช่ยังไงนะ
เอออย่างนั้นแหละนี่ตะกร้านะครับ ตะกร้านะครับตัวนี้เป็นรุ่นใหม่นะครับรวมรุ่นนะครับใส่ได้หลายรุ่นนะครับนี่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 เดี๋ยวนี้รวมรุ่นนะครับ ซื้อมารุ่นเดียวนะครับใส่ได้เป็นสิบรุ่นเลยนะครับ ใครจะใส่นั้นอยู่บ่เออแล้วแต่ให้แข็งแรงเนาะ อ้าวใส่มา อ่าใส่เลยนี่ วันนี้เรามีเวลานะครับอยู่กันนะครับ เออ ไอ้ทีมช่วยจับน้องหน่อยลูก
จับเด้จับเด้ มันได้ไหมไม่ใช่
ได้ อืม เออแน่นอนแน่นอนนะครับแข็งแรงทนทาน นี่ เออเอาถ่ายสุดยอดแล้ว
ไปรักทีหลัง
นี่นะครับ แหมทำเป็นก็ไม่บอกมาหลอกให้ช่างถอดงัดแง่แง่ ราคาก็ให้ราคาช่าง เออ เล็งดีๆถ่าย
เข้าตรงไหน
จริงๆมันเปลี่ยนสเตอร์เราไม่ต้องถอดเพลาออกเลยมันต้องคาเพลาค้างข้างนี้ไว้ แต่ว่า
เจาะรูใช่ไหม
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้
เออ อ่า อ่า เปิดไว้จนแบตจะหมดแล้วเด้อถ่ายเด้อปิดก่อน เออ
บอลไอแหวนนี่ใส่ของ
พี่พี่พี่ทีน
ถ่ายเองไม่บ้องบ้องเหมือนพ่อเองนี่
ใส่หางปลาไง
นิดหน่อย
นิดหน่อยเอออ่ะ
ก็ใส่เฉย ตรงนี้โอเค
หายนี่ไทย
ใช่ครับ
อ้าว นี่ไงไทย เนี่ย เออ อ่าเกือบแล้วเสร็จนะครับนี่ อ่า โอเคโอเค นี่นะครับ ให้เปลี่ยนเองนะครับนี่ นี่นะครับเปลี่ยนตะกร้าที่เปลี่ยนตะกร้าใบเดียวนะครับใช้เวลาสองชั่วโมงนะครับเหงื่อแตกสะสะเลยนะครับนี่ มาเบนเนาะ โอ้ยคนนั้นคอย นั่งเยาะเย้ยนะครับนั่นน่ะ ไม่รู้ให้กำลังใจหรือเยาะเย้ย เออ อ่ะเก็บงานเก็บสายอ่าโอเคเรียบร้อย อ่าไม่ธรรมดานะครับ อ่าโอเคนะครับ ไหนวิบับวิบับดิถ่าย โอ้ หาเราเปิดแค่นี้ด้วย นี่ โอ้แน่นอนแน่นอนแน่นอน